มื้อนี้มาแต่ภูมิเลยรอเบิ่งนาเบิ่ง มารอเบิ่งนาทามมื้อนี้ ว่ามันเป็นใด เบิ่งนำกันครับ ว่าเป็นใดนาทาม บ่ได้มาเบิ่งนา เกือบเดือนก็เลยมารอเบิ่งนา มาเบิ่งนาทาม ว่าเขาเป็นไดเนี่ย มันคายยากหลานไม้หอดเทียงกูละยากหลานก็เลยได้มาคำ เพราะหลาน อาบน้ำก็เลย มารอเบิ่ง ไอ้เขาเพิ่นก็ บ่ค่อยมีน้ำปานใด เขาม่วนก็ได้ เขาบ่มีน้ำ ก็อยากเป็น เหลืองๆอยู่ดอก แต่ก็ซุ่มอยู่ ทางน้ำมีเขานาทำ อยากเป็นเหลืองๆ เดี๋ยว แต่ดินก็ซุ่มแต่ว่าบ่มีน้ำ หม้องพุ่นปูกินบ่ได้สาม บ่ได้สามก็เลยนี่ แต่ก็พอเบิ่งอยู่ดอก งามอยู่ ถือว่าใช้ได้อยู่ บ่ได้ภัยแล้งก็ได้น้ำท่วมละ อัน ที่แน่ๆก็ได้ หลวงแจก แต่ถ้าได้เข้าก็โอเคแน่อีกหน่อย มารอเบิ่งบ่ได้เบิ่งโดนยาก ไปชัยภูมิมา มาฮอดเที่ยง เอาหลานอยู่ก็เลยได้มาเบิ่งค่ำ ครับ ตะเว็นแดงแล้ว ค่ำแล้ว ตะเว็นแดง ตะแวะยามแลง เบิ่งน้ำมูลน้ำ มารอเบิ่งน้ำมูลวานขึ้นลง น้ำมูลก็ ลง น้ำมูลลง น้ำบ่ไหล มันขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งพุ่นคุยหาด หาดทราย โคโมยพุ่น แต่บ่มีคนหาปลาเลย ยากหน้าบ่ มารอเบิ่งหน้าพร้อมเบิ่งน้ำมูลพร้อม บ่ได้มาโดน สายแม่น้ำมูล กองทรายซ้ำภูเขา เพิ่นมาเฮ็ด ฝั่งมูลเพิ่น ลอกเอามากองไว้ พุ่นหาดทรายยามน้ำขึ้นไหลมา ของแม่น้ำมูล แต่น้ำลงลงบ่หลายดอก ตอนแลงมาเบิ่งนาพร้อมเบิ่งน้ำพร้อม เป็นเฮ็ดคันคู มันน้ำมูล น้ำมูลไหลหลั่ง มาเลาะเบิ่งเขาก็เลยมาเบิ่งน้ำพร้อมนะครับ กองทราย เพิ่นจกออก เวลาเพิ่น เฮ็ด คันคูนี่ เฮ็ดคันคูกั้น ฝั่งแม่น้ำมูล ตลอดแนว เขานาทามลอกหน้าใหม่ เขาตายเบิด ลอกหน้าใหม่ดินไม่เข้ม นี่ก็ เป็นเนื้อยัง มีน้ำอยู่แต่ว่า มันตาย นาทามมันเข้มมันได้วะนี่เป็นดินเอียดน้ำละ วันนี้ก็มาเลาะ วันนี้ก็มาเลาะเบิ่งนาทาม มื้อหน้าก็จะไปเบิ่งนาโคก นะครับ แต่เขาเพิ่นงามอยู่เขาหมู่เพิ่น แต่เขาเจ้าของก็ บ่ปานใด เลาะเบิ่งนาทาม นะครับ มื้อหน้าสิ ไปเบิ่งนาโคก มื้อนี้เบิ่งนาคนซะก่อน คลิปนี้ก็ไปนี่ครับ คลิปหน้า สื่อไทยและโคกไทยไม่ครับ สวัสดีครับ